ดาร์กเชอร์รี่ บลูเบอรี่ องุ่นคอนคอร์ด ทับทิม และอาซาอีเบอรี่ ผสานส่วนผสมของ 5 superfruit สูตรหนึ่งผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ที่ให้ความสดชื่นแสนอร่อย Reserve ส่วนผสมของผลไม้แต่ละชนิดใน Reserve ได้รับการคัดสรรมาโดยเฉพาะ สารต้านอนุมูลอิสระ คุณค่าทางโภชนาการ และรสชาติอร่อย เสริมคุณค่าด้วยว่านหางจระเข้เมล็ดองุ่น และสารสกัดจากชาเขียว และคงคุณค่าส่วนผสมที่สำคัญที่สุด resveratrol สารโพลีฟีนอลนี้ได้รับการค้นคว้าวิจัยมานานหลายสิบปี และมีชื่อเสียงไปทั่วโลก ว่าช่วยในการปกป้อง การทดสอบ CAP-E ในห้องแลบแสดงให้เห็นว่า Reserve อาจมีส่วนช่วยในการปกป้องร่างกายให้แข็งแรง Reserve คือส่วนผสมที่ลงตัวของ superfruit 5 ชนิด resveratrol ที่ดีต่อสุขภาพร่างกาย และส่วนผสมอื่น ๆ ที่ได้รับการวิจัยทางวิทยาศาสตร์แล้ว ผสมผสานกลายเป็นเครื่องดื่มที่ให้ความสดชื่น แสนอร่อย Reserve ช่วยให้คุณสดชื่นมีชีวิตชีวา Reserve เพื่อคุณ